อำนาจแห่งความดี การให้เป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนมีหัวใจแห่งการเสียสละเป็นผู้ให้ เต็มใจในการที่จะรับใช้เบื้องบน และมอบกายและจิตวิญญาณในการทำความดี ในการเสียสละเวลามาทำพิธีในวันนี้ และได้เปิดใจในการซื้อผลไม้ เครื่องสักการะบูชา เสียสละในการถวายชุดให้กับครูองค์นายของเรา แล้วก็เสียสละปัจจัยในการที่จะต้องบูชาค่าพานครูค่าดอกไม้ สิ่งต่างๆ ตรงนี้เราเป็นผู้ให้ให้กับเบื้องบนแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราเป็นผู้ให้ด้วยความเต็มใจ โดยไม่มีเงื่อนไข โดยไม่มีข้อแม้ ให้ในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการสละปัจจัย การทำบุญใดๆ ที่เราให้จากใจเนี่ย เราให้แล้วทุกข์ไหมลูก ทุกข์ไหม ทุกข์ไหม ทำแล้วทุกข์ไหม ทุกข์ไหมลูก เต็มใจไหม ให้แล้วปิติสุขไหม เต็มใจไหม เมื่อเราให้แล้วเต็มใจ เราก็จะได้สิ่งดีๆกลับไปนะ วันนี้ก็ขอให้บุญกุศล เท่ากับเราทำบุญแล้วเนี่ย วันนี้เราทำบุญให้กับเบื้องบน เราถวายบูชาผลไม้ เราถวายเงินทองในการซื้อ เรียกว่าดอกไม้ พวงมาลัยชุดอะไรถวายเนี่ย เราถวายให้ครูองค์ในเรา เราเป็นผู้ให้แล้ว และเมื่อเราให้ด้วยความเต็มใจ เดี๋ยวเราก็จะได้รับจากสิ่งดีๆที่เราทำไปตรงนี้ แต่อย่าคาดหวังว่าเมื่อเราให้ หวังไหมลูก หวังว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งไหม ทำแล้วจะต้องมีข้อแม้ไหมว่าพระแม่ต้องให้ลูกนะ ลูกพูดอย่างนั้นไหม เมื่อทำให้ถวายชุดให้พระแม่ต้องคืนให้ลูกมากกว่านะ อย่าคิดลบ อย่ามีกิเลสนะ เพราะฉะนั้นต้องให้โดยไม่มีข้อแม้นะลูกนะ วาระบุญที่เราให้ตรงนี้มันจะเป็นเรียกว่าบุญบารมีที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็สำเร็จนะ สาธุ สาธุ สาธุ